สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา ลองมาเจาะลึกแก่นธรรมกันนะคะ จากธรรมบรรยายของพระอาจารย์ครูบาชัยคัมภีรปัญโย หัวข้อคือธรรมปฏิบัติสู่ใจและปัญญาค่ะ เป้าหมายก็คืออยากจะสกัดเอาหัวใจสำคัญจริง ๆ ว่า เอ๊ะการปฏิบัติในแนวทางนี้เนี่ยท่านเน้นที่อะไรกันแน่
ครับ ที่น่าสนใจมากคือท่านเริ่มเลยว่า แก่นแท้พุทธศาสนานี่ ไม่ใช่อยู่ที่พิธีกรรมหรือเปลือกนอกเลยนะ แต่อยู่ที่ใจครับ อยู่ที่การเข้าใจความจริงข้างใน อันนี้เป็นหลักสากลมากๆ ใครๆก็ฝึกได้ ไม่ว่าจะนับถืออะไรก็ตาม เพราะมันคือการทำงานกับข้างในตัวเอง
ใช่ค่ะ ท่านย้ำชัดเลยนะคะว่าศาสนาจะเสื่อมหรือไม่เสื่อมเนี่ยไม่ได้ขึ้นกับว่ามีศาสนาอื่นมาทำลายหรือปัจจัยภายนอกอะไรเลย แต่มาจากใจชาวพุทธเราเองนี่แหละค่ะ คือพุทธบริษัท4เนี่ยถ้าไม่ปฏิบัติหรือปฏิบัติผิดๆนะคะ
ครับ เหมือนกับว่าตัวศาสนาจริง ๆ มันอยู่ที่คุณภาพใจของผู้ปฏิบัติเลยนะ ถ้าใจเราเข้าถึงธรรมจริง ๆ ศาสนามันก็ไม่เสื่อมไปจากใจเราหรอกครับ โลกข้างนอกจะเป็นไงก็เรื่องของข้างนอกไป
อืมค่ะ แล้วตรงนี้ก็โยงไปถึงหลักที่ว่าอัตตาหิอัตโนนาโถอะที่เราคุ้นๆกันนะคะ
ใช่ครับ พระพุทธเจ้าท่านสอนให้พึ่งตัวเอง พึ่งการกระทำพึ่งปัญญา ไม่ใช่ไปอ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ข้างนอก เพราะทุกอย่างมันเกิดจากเหตุ คือการกระทำของเราเอง แล้วการกระทำที่ถูกเนี่ย มันต้องเริ่มจาก ความเห็นที่ถูกก่อน
ความเห็นที่ถูกต้องหรือสัมมาทิฏฐิ
ใช่ครับ สัมมาทิฏฐิคือต้องรู้ก่อนว่า พระพุทธเจ้าสอนอะไร หลักการคืออะไร จะได้ปฏิบัติถูกทาง
เหมือนมีแผนที่ก่อนออกเดินทางไกลใช่ไหมคะ ไม่งั้นก็หลงทาง
ถูกต้องเลยครับ ต้องรู้หลักการทำงานของจิตใจ รู้เรื่องทุกข์ เรื่องเหตุเกิดทุกข์ ตามที่ท่านสอน ไม่ใช่มัวแต่งมหรือว่าทำตามๆกันไป พอมีฐานคิดตรงนี้แล้ว การปฏิบัติขั้นต่อไปมันถึงจะชัดเจน
แล้วเครื่องมือหลักหรือว่าพาหนะที่ท่านเน้นมากๆในการเดินทางครั้งนี้คืออะไรคะ
ก็คืออานาปานสติครับ การตามรู้ลมหายใจนี่แหละ ท่านบอกว่าเป็นได้ทั้งเครื่องมือสร้างความสงบ หรือสมถะ แล้วก็เป็นฐานให้เกิดปัญญาเห็นความจริง คือวิปัสสนาด้วย
อ๋อ ใช้ได้ทั้งสองอย่างเลย
ครับ แต่ว่าจุดเริ่มต้นสำคัญเลยนะ คือต้องมีเจตนา
เจตนาหมายถึงยังไงคะ
คือความตั้งใจจริง ๆ ครับ ตั้งใจว่าจะเอาจิตมาจุดจ่อมาอยู่กับลมหายใจ ไม่ใช่ทำแบบ ผ่านๆไป
เข้าใจแล้วค่ะ ตั้งใจจดจ่อกับลม แต่เอาเข้าจริงหลายคนรวมถึงตัวเองด้วยนะคะ ก็จะเจอปัญหาว่า จิตมันไม่อยู่นิ่งเลยค่ะ มันวอกแวกคิดไปเรื่อยเลย ตรงนี้ท่านว่ายังไงคะ
ครับ ท่านบอกว่าช่วงแรกๆเนี่ยต้องอาศัยความอดทนเลยนะ แล้วก็ต้องมีการฝืนนิดหน่อย คือรู้ว่าจิตมันหนีไปคิดเรื่องอื่น ก็ ค่อยๆดึงกลับมาเบาๆที่ลม ไม่ต้องไปหงุดหงิดใส่มัน
ทำซ้ำๆไป
ใช่ครับทำซ้ำๆ สังเกตลมไปเรื่อยๆ เข้าออกยาว สั้น ละเอียดหยาบตามที่มันเป็นไป จนจิตมันค่อยๆ คุ้นเคย แล้วก็จะสงบลงเอง
พอจิตเริ่มสงบนิ่งขึ้นแล้วมันจะเกิดอะไรต่อคะ เห็นภาพชัดขึ้นเหรอคะ
ท่านเปรียบเทียบไว้น่าสนใจครับ เหมือนน้ำขุ่นๆในแก้ว พอเราวางให้นิ่งๆ ใช่ไหมครับ ตะกอนมันก็จะค่อยๆ ตกลงนอนก้น น้ำก็จะใสขึ้น พอน้ำใสเราถึงจะมองเห็นอะไรที่อยู่ในน้ำได้ชัดเจน
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ก็เหมือนกันครับ พอจิตสงบจากความคิดฟุ้งซ่านแล้ว คือได้สมถะแล้วเนี่ย เราจะเริ่มเห็นสภาวะต่างๆ ที่เกิดขึ้นในกายในใจเราตามความเป็นจริง หรือที่เรียกว่าวิปัสสนา เห็นแบบไม่ถูกความคิดปรุงแต่งมาบิดเบือนหรือมาหลอกเรา
จุดนี้เองสินะคะที่สำคัญมาก ๆ ที่ท่านบอกว่าทำให้เราเห็นว่าความคิดไม่ใช่เรา
ใช่เลยครับ อันนี้อาจจะเป็น แก่นที่ปลดปล่อยเราได้มากที่สุดเลยก็ได้นะ คือพอเราดูลมไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะเริ่มสังเกตเห็นเลยว่า เอ๊ะ ไอความคิดต่างๆ เนี่ย มันก็แค่สิ่งที่ผุดขึ้นมา แล้วเดี๋ยวมันก็ดับไปหายไปเอง
อืม
มันเกิดขึ้นในพื้นที่ของจิต เหมือนก้อนเมฆที่ลอยมาแล้วก็ลอยไปในท้องฟ้า มันไม่ใช่ตัวเราจริง ๆ นะครับ
พอเข้าใจแบบนี้มันเปลี่ยนมุมมองเลยนะคะ จากที่เคยทุกข์มากๆกับความคิดแย่ๆ หรือแบบเพลินไปกับความคิดดีๆ พอเห็นว่าอ้าว มันก็แค่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปไม่ใช่ตัวตนเราจริง ๆ ความยึดมั่นถือมั่นมันก็น่าจะลดลงไปเยอะเลยนะคะ
ถูกต้องครับ พอเรารู้ทันความคิดด้วยสติด้วยปัญญาเนี่ยนะ ความคิดนั้นมันจะดับไปเองเลย เหมือนเราเปิดไฟในห้องมืด ความมืดมันก็หายไปทันที ไม่ต้องไปพยายามไล่ความคิด ไม่ต้องไปสู้กับมัน แค่รู้ทันตามจริง
แค่รู้ทัน
ครับ นี่คือหัวใจของการคลายทุกข์ทางใจเลยล่ะครับ
แล้วเรื่องระดับขั้น อย่างเช่นพระโสดาบันอะไรแบบนี้ล่ะคะ ท่านอธิบายไว้ยังไงบ้าง
ท่านจะเน้นนะครับว่ามันไม่ใช่ตำแหน่งที่เราต้องพยายามไปสอบไปเอามา แต่มันเป็นคุณสมบัติของจิตที่มันพัฒนาขึ้นเอง ตามลำดับขั้นของการปฏิบัติ
คุณสมบัติของจิต
ครับ เช่นว่าสามารถละกิเลสบางอย่างอย่างสังโยชน์เบื้องต่ำได้เด็ดขาด หรือว่าเห็นแจ้งเรื่องความคิดไม่ใช่ตัวตนอย่างที่เราคุยกันเมื่อกี้เนี่ยแหละครับ ส่วนเรื่องที่ว่าเกิดอีกไม่เกิน7ชาติ อันนั้นก็เป็นนัยยะถึงความก้าวหน้าของภูมิธรรมในใจที่ ไม่ต้องใช้เวลานานมากแล้วกว่าจะถึงที่สุดแห่งทุกข์ ไม่จำเป็นต้องครบ7ชาติก็ได้ อาจจะเร็วกว่านั้น
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แล้วก็มีคำแนะนำสำหรับการปฏิบัติในชีวิตจริงด้วยใช่ไหมคะ อย่างบางคนอาจจะสงสัยว่าปวดหลัง นั่งสมาธินานๆไม่ไหว หรือคนป่วยจะปฏิบัติยังไง
มีครับ ท่านย้ำเลยว่าการปฏิบัติจริง ๆ มันเป็นเรื่องของใจ ไม่ใช่เรื่องของกาย อิริยาบถไหนก็ได้ครับที่เรารู้สึกสบายกายไม่ลำบากเกินไป แล้วลมหายใจมันเดินสะดวก จะนั่ง จะยืน จะเดิน หรือนอนก็ได้ทั้งนั้น
ขอแค่มีสติรู้ลมหายใจ
ใช่ครับ ส่วนผู้ป่วยท่านก็แนะนำว่าให้มองความเจ็บป่วยนั่นแหละเป็นครูสอนสัจธรรมไปเลย ว่าทุกอย่างมันไม่เที่ยง มันบังคับไม่ได้ แล้วก็ใช้เวลาที่เหลืออยู่เนี่ยสร้างบุญภายใน คือการภาวนาดูลมหายใจนี่แหละ เป็นบุญที่ทำได้ง่ายที่สุด แม้ร่างกายจะอ่อนแอ
ให้ป่วยแต่กายแต่ใจอย่าป่วยตาม
ถูกต้องครับ ป่วยกายแต่ใจเรายังฝึกยังภาวนาได้
มีอีกประเด็นค่ะเรื่องสวดมนต์ บางทีเราก็เน้นสวดวนกันเยอะ แต่ในสายวัดป่ากรรมฐานท่านมองเรื่องนี้ยังไงคะ
ครับ ท่านชี้ว่าในสายปฏิบัติกรรมฐานจริง ๆ ไม่ได้เน้นการสวดมนต์เป็นหลักใหญ่นะครับ แต่เน้นการเจริญสติหรือการภาวนามากกว่า ท่านเปรียบว่าสวดมนต์เหมือนการเรียนขั้นพื้นฐาน แต่การภาวนานี้คือขั้นสูงกว่า หรือเป็นหัวใจสำคัญจริง ๆ
สรุปแล้วนะคะ จากที่เราได้สำรวจแนวคิดของท่านครูบาฉ่ายวันนี้ แก่นสำคัญจริง ๆ ก็คือการกลับมาฝึกฝนที่ใจของเรานี่เอง โดยใช้เครื่องมือคือสติ โดยเฉพาะการตามรู้ลมหายใจ หรืออานาปานสติ เพื่อให้เกิดทั้งความสงบแล้วก็เกิดปัญญา
ครับ ให้เกิดปัญญาเห็นความจริงว่า ทุกสิ่งมันไม่แน่นอน ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ ไม่ใช่ตัวตน
และที่สำคัญมากๆ คือ เห็นว่าความคิดไม่ใช่ตัวเราจริง ๆ
ใช่ เพื่อเป้าหมายสูงสุดคือ การดับทุกข์ที่ต้นต่อ คือที่ใจเราเองนี่แหละครับ
ค่ะ
ทีนี้ก็มีประเด็นทิ้งท้ายให้เราลองกลับไปคิด หรือลองไปสังเกตตัวเองกันดูนะครับ ในเมื่อแก่นแท้มันอยู่ที่ใจกับสติรู้ตัวเนี่ย มันไม่ได้จำกัดอยู่แค่ท่านั่งสมาธิหรือพิธีกรรมอะไรเลย ลองมองดูสิครับว่าในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย ตั้งแต่ตื่นจนหลับ มีกิจกรรมอะไรบ้างที่เราสามารถ ใส่เจตนาที่จะรู้ตัว ใส่ความรู้สึกตัวเข้าไปในการกระทำนั้นๆ เพื่อเปลี่ยนกิจกรรมธรรมดาธรรมดาเหล่านั้น ให้กลายเป็นการฝึกสติไปในตัวได้บ้าง
น่าสนใจมากเลยค่ะ เป็นการบ้านให้เกิดไปลองสังเกตตัวเองดูนะคะ